สนับสนุนโดยรถยนต์ซูซูกิ แกมโบ อาริฟุตบอล เครื่องดื่มคาราบาวแดง
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Jacklekk อีกครั้งหนึ่งนะครับ ใน Jacklekk เก็บมาเล่านะครับ วันนี้ครับเดี๋ยวจะพาไปดูเบื้องลึกเบื้องหลังแล้วก็เช็คผลงาน สอง นัดของลิเวอร์พูลครับ กับบอลอุ่นเครื่องที่ดูไบซูเปอร์คัพในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับในขณะที่ฟุตบอลโลกเนี่ยกำลังแข่งกันอย่างคึกคักเลยเนี่ยเจอร์เก้นคล็อปก็รวมไปถึงเนี่ยทีมงานก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะฮะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยกำลังเตรียมทีมเพื่อที่จะกลับมาแก้ไขข้อผิดพลาดต่างๆให้พร้อมสำหรับเกมการแข่งขันที่ในช่วงฤดูกาลที่เหลือครับต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงที่สำคัญช่วงหนึ่งเลยทีเดียวสำหรับเจอร์เก้นคล็อปนะฮะลิเวอร์พูลครับยกทีมที่เหลือครับไปลงแข่งรายการดูไบซูเปอร์คัพซึ่งเป็นรายการพิเศษที่จัดขึ้นโดยนำสี่ทีมครับอย่างลิเวอร์พูลลียงมิลานแล้วก็รวมไปถึงอาร์เซนอลเนี่ยมาเตะอุ่นเครื่องลองทีมนะครับแต่ว่ามีการเก็บคะแนนแล้วก็มีถ้วยแชมป์ให้สำหรับผู้ชนะด้วยนะครับเดิมทีครับฟุตบอลรายการที่ชื่อดูไบซูเปอร์คัพเนี่ยเคยจัดมาแล้วสามครั้งในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า นะครับซึ่งต้องเท้าความก่อนว่าในอดีตจะมีประเพณีสำคัญของวงการฟุตบอลลูกหนังอังกฤษกับสกอตแลนด์ครับก็คือนำทีมแชมป์ครับของแต่ละประเทศเนี่ยมาเตะแต่จากเหตุการณ์ที่เฮเซลเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ซึ่งมีผลทำให้ทีมจากอังกฤษเนี่ยถูกแบนห้ามร่วมสังฆกรรมในเวทียุโรปและส่งผลถึงการเตะกับทีมจากลีกอื่นในบ้านตัวเองอีกด้วยนั่นจึงทำให้ฟุตบอลประเพณีของแชมป์ลีกอังกฤษกับแชมป์ลีกสกอตแลนด์ต้องโยกมาเตะกันไกลถึงดูไบครับจนกลายเป็นชื่อดูไบแชมเปี้ยนคัพหรือว่าดูไบซุปเปอร์คัพที่เตะกันทั้งสิ้นสามฤดูกาลครับซึ่งลิเวอร์พูลครับได้แชมป์ไปหนึ่งครั้งนะครับในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับแต่กับเวอร์ชันดูไบซูเปอร์คัพ สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้นะครับแม้จะเป็นชื่อเดียวกันก็จริงนะครับแต่รูปแบบและความสำคัญเนี่ยแตกต่างจากยุคในช่วง แปดสิบ อย่างสิ้นเชิงเลยครับเพราะว่าในครั้งนี้เนี่ยถูกบรรจุว่าเป็นเกมอุ่นเครื่องรวมไปถึงยังมีทีมเข้าร่วมสี่ทีมครับและไม่ได้จำกัดแค่ทีมจากสกอตแลนด์กับอังกฤษนั่นจึงทำให้มีทีมลงโม่แข่งเป็นทีมจากอังกฤษสองทีมฝรั่งเศสหนึ่งทีมแล้วก็จากอิตาลีอีกหนึ่งทีมนะครับรูปแบบการแข่งขันจะเป็นระบบลีกนะครับซึ่งแต่ละทีมจะเล่นสองนัดมีกฎกติกาก็คือทีมชนะได้สามคะแนนเสมอได้ทีมละสองคะแนนและจะมีการดวลจุดโทษหลังจบเก้าสิบนาทีครับไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรโดยทีมที่ชนะจุดโทษจะได้เพิ่มอีกหนึ่งคะแนนครับทีมไหนมีคะแนนสะสมมากที่สุดก็ได้แชมป์รายการนี้ไปครับลิเวอร์พูลครับมีเกมที่ต้องลงสนามสองนัดครับคือเกมกับลียงและเจอกับมิลานครับซึ่งผลการแข่งขันเก้าสิบนาทีหงส์แดงแพ้ลียง หนึ่งสาม แล้วก็เอาชนะมิลานได้ สี่หนึ่ง ผลรวมเนี่ยเก็บได้ทั้งหมดสามคะแนนเพราะว่าแพ้จุดโทษทั้งสองนัดนะครับอยู่ในอันดับที่สามของรายการนี้นะครับ จากทั้งสองนัดที่ผ่านมาครับภาพรวมก็คือเกมแรกกับลียงนั้นคล็อปเลือกใช้ทีมตัวจริง สี่สิบห้า นาที และส่งสำรองลงครึ่งหลังแทบจะทั้งหมดครับไม่ได้เน้นผลการแข่งขันมากเท่ากับเรียกความฟิตครับความคุ้นชินกับเกมจุดที่สำคัญก็คือประตูที่เสียให้กับลียงเนี่ยมีอยู่ลูกหนึ่งที่เกิดจากความผิดพลาดในการสื่อสารระหว่างกองหลังกับผู้รักษาประตูนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นการบ้านสำคัญที่คล็อปให้สัมภาษณ์ว่าค่อนข้างซีเรียสและเป็นเรื่องที่ต้องนำมาพูดคุยแก้ไขนะครับแต่กับเกมที่ชนะมิลาน สี่ต่อหนึ่ง เนี่ยเมื่อคืนนี้นะฮะถือว่าดีขึ้นครับประตูที่เสียไปแม้ว่าแอนดี้โรเบอร์สันจะกะจังหวะมงพลาดจนบอลหลุดไปถึงนักเตะมิลานจนหาช่องยิงประตูได้ก็จริงครับแต่ว่าการสื่อสารระหว่างแนวรับดีขึ้นครับเจเอลมาติฟรับบทพี่ใหญ่คอยสั่งการเช็คไลน์ได้ดีอีกทั้งยังมีส่วนร่วมในการได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ จากโมฮัมเหม็ดซาลาห์อีกด้วยนะครับแดนกลางก็น่าสนใจครับฮาวิเอเลียนลงตัวจริงร่วมกับติอาโกอาคันทาร่าและใช้ดาวรุ่งสเตฟานไบเซติตนะครับลงตัวจริงโดยคนที่ control เกมได้เนียนตาและก็เป็นหัวใจในเกมกลางสนามก็คือติอาโก้ครับซึ่งรับส่งบอลแทบจะไม่มีผิดพลาดมี killer pass สวยๆมีการเร่งจังหวะคุมจังหวะได้ดีและที่สำคัญครับวอลเล่ประตูขึ้นนำ สองหนึ่ง อย่างสวยงามได้อีกด้วยนะครับส่วนทางด้านฮาวิเอเลียนครับก็เล่นได้ดีพอตัวครับเอาตัวรอดในการดวลหนึ่งต่อหนึ่งได้หลายครั้งรวมไปถึงยังประสานงานกับโมซาลาห์ทางด้านขวาได้ดีด้วยครับ เกมนัดนี้ครับคล็อปใช้นักเตะตัวจริงลงเล่นนานประมาณหนึ่งชั่วโมงครับแล้วค่อยถอดออกมีบางคนได้เล่นจนถึงนาทีที่ แปดสิบสาม ครับเน้นผลมากขึ้นเน้นการเข้าทำเน้นความเข้าใจเกมมากขึ้นจนทีมเล่นได้ดีกว่านัดแพ้ลียงอย่างชัดเจนนะครับดาวิดนูเยสครับเพิ่งกลับมาจากเข้าแคมป์หลังจากจบฟุตบอลโลกได้ลงมายืดเส้นยืดสายครึ่งหลังครับในนาทีที่ ห้าสิบเก้า แล้วก็เล่นได้ดีซะด้วยนะครับพักบอลได้พาบอลไปกับตัวได้ดีและจบเกมด้วยการยิงคนเดียวสองลูกครับเรียกความมั่นใจขึ้นมาอีกเยอะเลยทีเดียวครับแต่บรรดานักเตะดาวรุ่งที่เอามาเล่นในถ้วยนี้ครับมีสองคนที่โดดเด่นก็คือเบนโดครับกองกลางวัย สิบเจ็ด ปีชาวสกอตซึ่งได้คะแนนจากลิเวอร์พูลเอ็กโคถึง แปด คะแนนครับทั้งที่ลงสำรองแถมในเกมนี้ยัง assist ให้กับนูเยสทำสกอร์ได้อีกด้วยนะครับเช่นเดียวกับทางบ๊อบบี้คลาร์กกองกลางวัย สิบเจ็ด ปีชาวอังกฤษก็เล่นได้ดีครับได้ที่ แปด คะแนนแล้วก็ assist ได้อีกหนึ่งลูกเรียกว่าเล่นกับทีมแชมป์ของอิตาลีได้แบบไม่ห่างชั้นมากครับดูดีมีอนาคตทั้งคู่เลยนะฮะภาพรวมทั้งหมดครับลิเวอร์พูลมาเน้นที่เกมนัดกับมิลานมากกว่านะครับเกมแรกเหมือนเรียกความฟิตแต่เกมสองเนี่ยดูจริงจังกับผลงานมากขึ้นให้เวลานักเตะชุดใหญ่นานแล้วก็ไม่ได้ทดลองอะไรใหม่ๆมากนักมีแค่ออกเลตแชมเบอร์เลนคนเดียวครับที่ลองจับมาเล่นปีกแต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ยเคยเล่นตำแหน่งนี้มาแล้วสมัยอยู่กับอาร์เซนอลเตียโก้ฟิตนูนเยสมั่นใจเอลเลียตทำได้ดีนี่ก็เป็นรายการอุ่นเครื่องที่เข้มข้นกว่าปกตินิดนึงครับแล้วก็เป็นเกมอุ่นเครื่องที่น่าจะช่วยให้ลิเวอร์พูลเนี่ยพร้อมมากขึ้นกับเกมคาราบาวครับในวันพฤหัสบดีนี้รวมไปถึงเกมลีกที่อัดมารัวๆช่วงปลายปีอีกด้วยครับ
พบกับ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เติมเต็มทุกฟังก์ชัน เติมพลัง Smart Hybrid ได้แล้ววันนี้ที่งาน Motor Expo สองพั พันยี่สิบสอง Impact Challenger หนึ่ง เมืองทองธานี และโชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ขอบคุณ แกมโบ แบรนด์รองเท้าสายพันธุ์ไทย แต่คุณภาพระดับโลก โดดเด่นด้วยดีไซน์กวนๆมันๆ อันเป็นเอกลักษณ์ ผสมผสานด้วย G-Ball Technology เอกสิทธิ์เฉพาะของแกมโบ โดดเด่นเรื่องความนุ่ม เบา ทนทาน สวมใส่สบายเท้าได้อย่างลงตัว โดยทุกคู่ออกแบบและผลิตภายใต้คอนเซปต์ แกมโบ แค่เดินก็เด่นแล้ว ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แกมโบ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช อารีฟุตบอล ฟุตบอลของทุกคน สนับสนุนโดยเครื่องดื่มคาราบาวแดง